สวัสดีครับผมมันพินกับ Channel feelthai ใน YouTube ครับก็ อยู่ที่เมืองโกตาบารูนะครับรัฐกาลันตันนะครับก็วันนี้ข้าวหมกนะครับ ผมก็สั่งข้าวหมกนี้ห้าสิบบาทเดี๋ยวนี้ไม่ถึงห้าสิบบาทละก็น่าจะประมาณ สี่สิบห้าบาทแล้วนะฮะก็ ร้านนี้เขาจะเป็นร้านที่เขามี ญาติญาติกับคนไทยทางโกลกนะครับก็จะมาทำเขาบอกว่านี่เป็นเขาก็เรียกเป็นข้าวหมกนะครับตรงนี้ฮะ เรียกข้าวหมกทับศัพท์นะครับแต่ แต่ว่าก็จริงๆถ้าเรียกก็จะเป็นแบบไทยๆนะครับก็จะออกมาเป็น นี่ครับ เหลืองๆอย่างนี้หน่อยนะครับแล้วก็มีไก่ทอดมาชิ้นใหญ่เลยนะครับมีซุปให้น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานแล้วก็มีผักดองมาหน่อยเดี๋ยวมาชิมกันครับผม ครับก็ลงมือแล้วนะฮะนี่ครับ ไก่ทอดจะเค็มๆหน่อย เนื้อมันเยอะมาก มันบางทีเนี่ยเนื้อไม่ได้เหนียวนะแต่ว่าผมใช้มือเดียวครับเพราะว่า มือหนึ่งต้องถ่ายรูปอยู่ เนี่ย เอาซอสมาใส่หน่อยนะครับ เอาผักดองมาใส่อ่า อืม อร่อยครับ น้ำซุปเป็น ซุปเนื้อครับ ก็ใส่เครื่องเทศมาน่าจะเป็นพวกอบเชย แล้วก็นี่อะไรเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรเนี่ยจำไม่ได้ละ ไอ้หลายๆแฉกเนี่ยครับ ก็อร่อยดีครับแต่ว่าผมยังคิดถึง ไอ้แบบ ข้าวหมกที่เป็นหมกมานะฮะอันนี้เป็น อยากกินข้าวไก่ข้าวไก่อย่างนั้นนะ อันนี้เป็นข้าวแกงไก่ทอดมาก็ผิดหวังเล็กน้อยแต่ก็รสชาติใช้ได้ครับ กินยากครับเดี๋ยวผมต้องเอา มือจับแล้ว ก็คงเข้านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่กับ Channel feelthai ใน YouTube ครับ เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันกำลังลุยข้าวหมกที่